แม้คุณจะยังไม่สูงอายุ แต่ยังไงก็ตามวันหนึ่งคุณก็ต้องเป็นคนสูงอายุ ถ้าคุณไม่รีบหายไปจากโลกนี้ซะก่อน เมื่ออายุมากขึ้น ขอให้ทำตัวแบบนี้ อย่างแรกเลย นอนเหมือนเมาเห็ด คำว่านอนเหมือนเมาเห็ดนี่ก็คือหลับสนิท ไม่รู้สึกรู้สานั่นแหละครับ คือถ้าอายุมากแล้วเนี่ย ต้องนอนให้พอ หลับให้สนิท ถ้ามันมีเรื่องต้องคิดก็อย่าไปคิดมากจนนอนไม่หลับ ง่วงก็นอนซะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลุกขึ้นมาแก้ปัญหากันใหม่ กลางคืนเนี่ยอย่านอนให้เกินสี่ทุ่ม แล้วกลางวันถ้ารู้สึกง่วง ก็ให้หาเวลาหลับสักสิบห้านาที เขาบอกว่าจริงๆคนเราเนี่ยไม่ต้องหลับมากนะครับ ถ้าหลับสนิทจริงๆสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมง เราก็จะสดชื่นขึ้นเยอะเลยทีเดียว ประการที่สองก็คือ เขาแนะนำบอกว่า กินอยู่เหมือนพวกตีนแมว กินเหมือนย่องเบาครับ กินช้าๆ ค่อยๆกินกินทีละน้อยทีละน้อย กินเบาๆ กินบ่อยๆก็ได้นะครับ แต่อย่าไปกินเยอะ เน้นว่ากินน้อยๆ กินเบาๆ กินบ่อยได้แต่อย่าเยอะ อย่ากินตะกละมูมาม เดี๋ยวจะผ่านสำลักไอโคลกคลากขึ้นปากขึ้นจมูกไป ประการที่สามครับ ให้ออกกำลังกายให้เหมือนติดฝิ่น คือให้ออกกำลังกายจนเสพติด เหมือนกับติดฝิ่น ติดยาเสพติดนั่นเลย วันไหนไม่ได้ออกกำลังกาย ไม่ได้เอาเหงื่อออกจะหงุดหงิดจะครั่นเนื้อครั่นตัวอะไรทำนองนั้น ถ้าเราออกกำลังกายได้ทุกวันทุกวันทุกวันจนเหมือนยาเสพติดไม่ออกกำลังกายไม่ได้ นั่นแหละครับ เราจะเป็นคนสูงวัยที่มีสุขภาพแข็งแรง เดินได้เองโดยที่ไม่ต้องให้ใครมาประคอง ประการต่อมาครับ เขาแนะนำบอกว่าให้บินออกจากรังให้เหมือนนก คืออายุปูนนี้แล้วนะถ้ายังบินไหวอย่าไปนั่งจับเจ้าอยู่กับบ้านทั้งวันทั้งคืนจนกลายเป็นคนติดเก้าอี้ติดเตียง จะบินใกล้บินไกลก็ขอให้บินออกไปบ้าง ก็คือออกไปเที่ยวไปโน่นไปนี่ไปเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมฝูงนั่นแหละครับ ยิ่งไปเที่ยวต่างจังหวัดไปต่างประเทศถ้ามีกำลังไปนะครับ ยิ่งดี คนที่ได้ไปเที่ยวไกลๆจะเป็นคนสดชื่น ไม่เหี่ยวเฉาเหงาตาย ใครที่ไม่ยอมไปไหนเลยเหงาอยู่กับตัวเองที่บ้าน เดี๋ยวถึงเวลาไปไกลเลยครับทีนี้ก็คือไปบ้านเก่า ประการที่ห้าอันนี้เป็นเรื่องของอารมณ์ครับ เขาบอกว่าให้ปล่อยอารมณ์เหมือนกิ่งไม้ไหว ต้นหญ้าไหว คือให้มันพลิ้วไหวไปตามลมบ้าง นิ่งบ้าง เงียบบ้าง ไว้บ้าง นิ่งบ้าง เงียบบ้าง คือให้เป็นไปตามสถานการณ์ บางครั้งเราสูญเสีย หรือว่าเราไม่ได้อะไรดั่งใจ อันนี้ก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นกฎของธรรมชาติที่ย่อมจะเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เมื่อไหร่ก็ตามที่ถึงเวลาสูญเสียสิ่งใด ต้องรีบเข้าใจให้เร็วเลยนะครับ อย่ามานั่งคร่ำครวญ เอ๊ะ ทำไมเสียไอ้นั่นไป ไอ้นี่จากไป เข้าใจซะว่ามันเป็นธรรมชาติ คือเอาธรรมะที่เป็นธรรมชาติ มาทดแทนความไม่เข้าใจเมื่อครั้งในอดีต แล้วชีวิตในบั้นปลายก็จะมีความสุข ด้วยความเข้าใจในธรรมะที่เป็นธรรมชาติของความเป็นธรรมดานั่นเอง และประการสุดท้ายครับ ท่านผู้ชมรู้จักหมากรุกไหมครับ หมากรุกนี่ต้องเดินดีๆนะครับ เดินพลาดแล้วแพ้เลย เขาบอกว่าให้ทำตัวเหมือนหมากรุก ก็คือเวลาที่เราจะลุกจะยืนจะเดินจะนั่ง ค่อยๆทำ เดินช้าๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆเดิน อย่าเดินพรวดพราด เดินหมากรุกพรวดพราดแพ้ แต่ถ้าเดินลื่นล้มลุกคลุกคลานขึ้นมาเนี่ย อีตอนนั้นมันจะไม่ได้ล้มแค่เราคนเดียวแต่ล้มทั้งกระดาน เสียกระบวนไปทั้งบ้านเลยครับ อันนี้ฝากถึงคนหนุ่มคนสาวที่ดูแลผู้สูงอายุด้วยนะครับ คงเคยได้ยินนะครับที่เขาเตือนกันนักหนาว่า ผู้สูงอายุพยายามอย่าให้ล้ม ถ้าชอบก็โปรดแชร์ไปให้เพื่อนๆ แล้วเราเองก็ทำตัวแบบสูงวัยอย่างสนุก สูงวัยอย่างมีคุณค่า